ครับว่าจะให้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจ นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าจะไปด้วยกัน นะครับทีนี้ก็คงจะเลือกว่าไปด้วยกันก็คือ มีผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ เอาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ทุกฝ่ายก็ยอมรับกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผลจากการดำเนินงานทางด้านเศรษฐกิจก็ดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลกระทบเยอะ นะครับและก็มันเสื่อมสภาพไป กระทั่งนี้ไม่สามารถรื้อฟื้นได้บางส่วนนี่ก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดในแง่ข้อเท็จจริง นะครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วรอบทะเลสาบสงขลานี่มีโรงงานรอบ ลุ่มน้ำเนี่ยนะครับ ก็ ในข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเองนี้กว่า 1,000 โรงงานนะครับแล้วก็ที่ปล่อยน้ำ ทิ้งลงประมาณ60โรงงานซึ่งอันนี้ก็เป็นการทราบดีกันอยู่นะครับทราบดีกันอยู่แล้ว ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชุมชนเองในลุ่มน้ำทะเลสาบในทะเลสาบสงขลาเองนี่ก็ ทำการประมงที่หนาแน่นนะครับ คือยังทำประมงที่หนาแน่นพูดง่ายๆก็คือ ไซตู้ที่เห็นนะฮะไซตู้ที่เห็นเนี่ยมีประมาณ20,000 กว่าลูกนะฮะตอนนี้ 20,000 กว่าลูก แล้วก็พงพางเองนะพงพางเองนี่ก็มี1,000 ช่องนะครับซึ่งก็คิดว่า ก็หนาแน่นเกินไป คือทุกคนยอมรับตอนนี้ชาวประมงเองก็ยอมรับนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมเองหรือกลุ่มนากุ้งเองนี่ก็ยอมรับ ว่าตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหน นะครับอันนี้ค่อนข้างจะถึงจุดที่จะต้องมาคุยกันว่าจะไปด้วยกันได้ยังไงนะระหว่างกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือนากุ้งประมาณ10,000 กว่าไร่นะครับที่อยู่โดยรอบของลุ่มทะเลสาบที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการปศุสัตว์ ซึ่งเรื่องปศุสัตว์นี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่ในเขตอำเภอรัตภูมินะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็ลงมาสู่ทะเลสาบหมด เพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้ไม่ได้นะครับทีนี้ก็ควรจะมองทั้งระบบ
ในมุมมองของคนในชุมชนทะเลสาบสงขลาก็มีแนวคิดในการที่จะฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาเช่นกันเพราะที่นี่คือบ้านเกิด
เริ่มจากปี33นะในการตั้งชมรมเนี่ย เพื่อมีแกนนำในหมู่บ้านมานั่งคุยกันโดยการว่ามีองค์กรพัฒนาเอกชนเข้ามานั่งรวมคุยด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้มาคิดอ้ายแต่เขามาแนะวิธีการมานั่งคุยทำเพื่อเราได้มาร่วมกลุ่มกันแต่ทำมาพอทำเรื่องเลขทราบอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เห็นผลง่ายก็เลยทำเพื่อให้เกิดกลุ่มมีกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาก่อนเพราะกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมแต่คนจะได้มาพบกันเรื่องแล้วแล้วก็มันมีเรื่องกองทุนของอะไรนะคะ ที่พอมาจากนั้นก็เริ่มว่ากองทุนก็เริ่มตั้งได้ออมทรัพย์ตั้งได้ก็เลยตั้งเป็นชมรมประมงอาสาขึ้นมาในพ.ศ. 2536ทีนี้เรามาพอตั้งชมรมแล้วไล่คนบอกว่า ในกับประชุมชาวบ้านทั้งหมดว่าเราน่าจะมีเขตรักษาพืชพันธุ์จะเป็นของหมู่บ้านเองแต่ว่าจะ ได้ข้อพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยตรงนี้เพื่อผลิตเราได้แล้วว่าถ้าเราไม่ได้ปล่อยเนี่ยพวกเราจะทำเล่ทราบบางคนก็ไม่มีที่ดินสักแผ่นสักลายเดียวเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน ก็จัดตั้งเป็นชมรมแล้วก็มีประมงอาสาที่ดูแลเนี่ยนะมีการประชุมกันทุกๆเดือนแล้วเวลานี้ก็มีโครงการอะไรเผื่อข้อเสนอพันธุ์ปูพันธุ์ปลามาปล่อยเขตอะไรก็มาช่วยทำกันเองแต่ว่าพอหลังจากชาวบ้านก็เขาเห็นว่าทำเขตเนี่ยได้ผลจริงมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเขาก็ได้จับจริงชาวบ้านก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นเจ้าของขึ้นมามากขึ้นว่ามาณวันนี้จากเดิมเขาก็เหมือนว่า ทำไปจ้ะอะไรมาเนี่ยนะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่พออยู่มาหลายๆปีพอมีการปล่อยเขาได้จับเขาได้เห็นชัดว่านี่ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยกุ้งปลาจะไม่ได้จับอีกแล้วตรงนั้นแหละชาวบ้านเห็นชัด ชาวบ้านเห็นว่าปีนั้นเขาจับได้จริงวัน500วัน300 600เนี่ยบางคนก็ได้เป็นพันกันถึงจากเดิมเนี่ยมันน่ามาเขาก็เลยเห็นว่าถ้าว่าตรงนี้อยู่ เขาก็ได้พึ่งพิงได้ประโยชน์จากกลุ่มตรงนี้กันเขาก็เลยเข้ามาเข้ารวม
ก็แต่ว่ารัฐเขาเข้ามายืนมือตรงนี้แต่ว่าเขาเข้ามาปูนผู้ตาลีทราบนี่ผมเห็นด้วย เพราะว่าถ้าว่าไม่ปูนผู้ใส่หนังถ้าว่าไม่จัด ระบบนี่ ไม่มีเลยต่อไป ไม่มีทางเลือดวิ่งไงไม่มีน้ำเลยเนี่ยบอกมันกีดขวางไปหมด ตึงรี่กับมันตื่นขึ้นก็ไปปักเดียวเลย
การฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาในวันนี้มีข้อคิดที่น่าสนใจเช่นกัน
แต่ว่ารัฐทางถ้าฝากรัฐกันถึงก็เข้าว่ากองมามองกันว่าตรงไหนในชุมชนไหนที่ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันอยู่แล้วน่าจะมาให้ความสนับสนุนนะให้ความส่งเสริมตรงนี้เพื่อเขาจะได้มีกำลังใจได้เดินต่อว่าเนี่ยหมู่บ้านเผื่อกันได้แล้วว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาเกิดความร่วมมือจากของเขาก่อนถึงรัฐเขามาเราก็รู้ว่าไม่มีรัฐหน่วยงานไหนหรอกจะวิ่งตรงมาชาวบ้านก่อนนอกจากชาวบ้านต้องไปยื่นมือเพื่อเรากับเขาจับกันคนละครึ่ง
ความร่วมไม้ร่วมมือจากชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปสร้างจิตสำนึกให้เขาเนี่ยรู้จักหวงแหนอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการร่วมมืออย่างดีนะครับอีกอย่างก็คือว่าเราพยายามที่จะ กระตุ้นจิตสำนึกของเยาวชนซึ่งเขาจะเป็นกำลังสำคัญนะครับของประชาชนในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยให้เขารู้จักหวงแหนนะครับแล้วรู้จักทำการประมงอย่างถูกต้องนะอย่างมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ผมเข้าใจว่าวันนี้สังคมไทยจะต้อง ยกระดับไปอีกหนึ่งขั้นว่าไปถึงขั้นของการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ต้องฟังเสียงทุกฝ่ายต้องไม่มีคำว่าผมรู้ดีคุณไม่ต้องพูดต้องเลิกคำนี้ให้ได้
ว่าถ้าจะฟื้นฟูทะเลสาบสงขลานะครับผมมองอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับที่จะต้องชัดเจนนะครับก็คือหนึ่งนี่ก็คือเรื่องของนโยบายต้องชัดเจนว่า จะให้ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นแหล่งพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าจะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ หรือจะเอาทั้งสองอย่างและจะมีแนวทางยังไงนะครับ ประการที่สองก็คือเรื่องของ ให้หน่วยงานเข้ามาร่วมมือเพราะว่าทะเลสาบสงขลาเองเนี่ยมีหลายหน่วยงานมากนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกรมเจ้าท่ากรมประมงกรมทรัพยากรทะเล หรือแม้กระทั่งกระทรวงต่างๆเนี่ยหลายหน่วยงานมากเนี่ย หน่วยงานต่างๆนี่ต้องมาบูรณาการกันนะครับโดยเฉพาะการตั้งงบประมาณเนี่ยต้องรู้กันว่าการทำงานร่วมกันเป็นยังไงนะครับอันนี้เรื่องที่สองนะครับในเรื่องที่สามก็คือกระบวนการที่จะยั่งยืนเนี่ยก็คือกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งกระบวนการเองเนี่ย อาจจะมองกันแบบถ้าลึกๆก็คือทำให้ชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่เข้ามาร่วมวางแผน หรือว่าร่วมคิด กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงแต่ก็ที่ประการสำคัญก็คือการสื่อสาร การรู้ข้อมูลการรับรู้ข้อมูล ของชาวบ้านเองเนี่ยต้องรู้ข้อมูลให้ชัดเจน และร่วมมือกับหน่วยงานยังไงนะครับผมคิดว่าถ้านโยบายเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีการบูรณาการของหน่วยงานราชการ แล้วก็มีการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วผมคิดว่า ก็น่าจะไปได้ น่าจะอุดมสมบูรณ์ น่าจะทะเลสาบสงขลาก็น่าจะคู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยต่อไป
การฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาในวันนี้คงไม่ใช่เพียงใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น แต่คงต้องเป็นทุกคนที่ต้องเข้าไปช่วยกอบกู้และฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาให้กลับมาเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าของเราต่อไป